มาครับทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่เจอกันวันนี้กับบรรยากาศสภาพตลาดที่ดูจะสดใสคึกคักนะครับราคาบิตคอยน์ก็ขึ้นมาทำ high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยที่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน น่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ All Time High ได้ไม่ยากนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมองว่ายังวิ่งอยู่ในกรอบวิ่งออกข้างอยู่ก็ขึ้นมาเล่นในโซนด้านบนละนะครับแผนการเทรดของฝั่ง Bitcoin เนี่ยตอนนี้ยังมองค่อนข้างยากนะยังไม่แน่ใจว่าวิ่งพักตัวลักษณะไหนแต่ว่าตอนนี้วิธีการเล่นของเราก็คือไปโฟกัสทางฝั่งของ Altcoin มากกว่า Altcoin เนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับในเวลานี้เราได้ทำการ list เหรียญไว้เรียบร้อยแล้วตั้งชื่อให้ว่าเหรียญน่ารักน่าลุ้นเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็นชุดแรกก็เดี๋ยวจะเอาไปแปะให้ในกลุ่มแล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดส่วนสำหรับฝั่งของทองคำตอนนี้แม้ว่าจะเห็นสัญญาณกลับตัวเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับเรามีเห็น Divergence มาตลอดทางเนาะเมื่อวานนี้ก็ปิดลักษณะคล้ายๆกับโดจิทิ้งไส้เอาไว้ มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับตัวแต่ก็เพิ่งชะล่าใจไปนะครับเพราะว่าราคายังคงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแรงซื้อยังมีค่อนข้างเยอะก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะพักแค่ระยะสั้นๆแล้วจะไปต่อก็เป็นไปได้ แผนการโดยรวมจะเป็นยังไงวันนี้เรามีแนวทางการเทรดอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม ซี เอฟ ดี ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า ห้า ล้านคน หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า สิบห้า ปี เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงิน ทองคำ เปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับโบนัสเทรด สองหมื่น ดอลลาร์ได้เลย
โอเคครับก็มาเริ่มกันที่ช่องทางการติดตามต่างๆของเรานะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาเจอกันครั้งแรกก็ฝากช่องทางการติดตามต่างๆของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Youtube หรือว่ากลุ่มเทรดที่ลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับเข้ามาร่วมแจมร่วมพูดคุยกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดหรือว่าใครยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะสมัครเทรดคู่เงินทองคำ Bitcoin Crypto ต่างๆก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับทั้ง Bitget แล้วก็ Vantage สมัครวันนี้ได้รับโปรโมชั่นได้โบนัสเทรดด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือตอนนี้ทางของ Vantage นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นี่เลยนะครับสำหรับใครที่เทรด Bitcoin เนาะก็เทรด Bitcoin ครบทุกๆหนึ่งหลอตนะครับได้รับเงินคืนสี่ดอลลาร์ต่อหนึ่งหลอตไม่มีจำนวนจำกัดเลยนะครับก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับก็แค่สมัครผ่านลิงก์ของเรายืนยันตัวตนให้เรียบร้อยแล้วท่านก็ทำการเทรดได้ตามปกติเลยกดเข้ามาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็เทรดปกติตามไปเรื่อยๆนะครับก็ได้รับเงินคืนละทุกๆหนึ่งหลอตก็ได้สี่ดอลลาร์คืนไปเลยนั่นเองนะครับระยะเวลาก็ตั้งแต่วันนี้เนาะเป็นต้นไปถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับก็คิดว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับสำหรับ Vantage ในเวลานี้ส่วนสำหรับบรรยากาศตลาดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเขียวสดใสนะเมื่อวานนี้หลายๆตัวก็ปรับตัวขึ้นมานะครับฝั่ง Altcoin เนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างจะสวยหลายตัวนะครับ ก็ตอนนี้หลายๆตัวก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เฉลี่ยเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ส่วนของ Bitcoin เนี่ยอยู่บวกอยู่ราวๆสัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลายๆตัวก็ performance ค่อนข้างจะดีกว่า Bitcoin เลยทีเดียว ก็อย่างที่เล่าไปเนาะว่าช่วงเนี้ย Altcoin เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ Bitcoin เนี่ยยังมองยากอยู่ ยังดูลักษณะเหมือนจะออกข้างยังอยู่ในช่วงพักตัว แต่ว่า Altcoin หลายๆตัวเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะพักตัวเสร็จแล้ว ก็พร้อมสำหรับการไปต่อนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับ Bitcoin ราคาไทย อ่า มาดูราคาไทยกันสักหน่อยนะครับ ก็ราคามีการปรับขึ้นมาเล่นโซนด้านบนแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อช่วงก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการวิ่งอยู่ในโซนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขอหาตีกล่องให้ก่อนนะครับ อ่ะ ตีกล่องเนาะ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เนี่ยภาพใหญ่ๆมันจะลักษณะเหมือนจะออกข้างมากกว่านะครับ นี่เนาะ วิ่งในโซนออกข้างบริเวณประมาณนี้ อ่า มีกรอบแนวรับแนวต้าน แนวรับอยู่ที่สัก สามล้านห้าแสน โดยประมาณนะครับ ส่วนสำหรับแนวต้านก็อยู่ที่บริเวณ สามล้านสี่ล้าน โดยประมาณนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยวิ่งขึ้นไปราคามันลงมาทดสอบอยู่บริเวณแนวรับด้านล่างนะครับ อ่า แนวรับด้านล่างตรงนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ยทำไฮใหม่ละที่สูงกว่าไฮเดิมขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเล่นโซนด้านบนกัน มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นมาทดสอบบริเวณ All Time High นี้ได้ ก็สัก สี่แสน น่าจะเดี๋ยวเจอกันนั่นเองนะครับ มีความเป็นไปได้เลยทีเดียว ส่วนสำหรับข่าวประกาศเมื่อวานนะครับ ก็ตัวของ เอ ดี พี Non-Farm เอ ดี พี Non-Farm เนี่ยเมื่อวานประกาศออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขเนี่ยติดลบค่อนข้างเยอะเลย ก็คิดว่าน่าจะส่งผลกระทบกับการลดดอกเบี้ยได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันศุกร์นี้เนาะ ตัวเลข Non-Farm ที่ประกาศโดยรัฐบาลเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm อันนี้นะครับ ที่ประกาศออกมาน้อยมากๆเนี่ย วันศุกร์นี้ก็อาจจะเจอกับเซอร์ไพรส์นะครับ ตัวเลข Non-Farm ที่ปรับตัวลดลงได้อีกเป็นไปได้ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนก็แน่นอนเลย ทองไปต่อ Bitcoin Crypto All Time High เดี๋ยวได้เจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันศุกร์นี้เนาะ แล้วก็สำหรับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ข่าวใหญ่ที่ทุกคนน่าจะติดตามกันอยู่ในเวลานี้ นั่นคือตัวของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ที่ชัตดาวน์ไปก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะครับ กับโลกการลงทุนโลกคริปโตของเรา นั่นก็คือตัวของ คริปโต อี ที เอฟ นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ย คริปโต อี ที เอฟ Altcoin อี ที เอฟ หลายๆตัวเนี่ยมีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ ว่าจะได้รับการอนุมัติแล้วในเร็วๆนี้ แต่เนื่องจากว่ามีการชัตดาวน์เกิดขึ้นนะครับ ก็ดูเหมือนเนาะ ดูเหมือนช่วงนี้จะอาจจะต้องเลื่อนออกไปนั่นเองครับ ก็รอกลับมาทำงานกันให้ได้ก่อน รอการดำเนินงานเริ่มเพิ่ม เริ่มกลับมาทำได้ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะครับ ว่าจะอนุมัติกันเมื่อไหร่นั่นเองเนาะ ส่วนสำหรับอีกข่าวนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คืออันนี้ รายงานจาก CryptoQuant นะครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า demand แรงซื้อยังเป็นลักษณะประมาณนี้อยู่ ยังสามารถรักษาระดับแรงซื้อตรงนี้เอาไว้ได้ มีโอกาสนะครับที่ในช่วงท้ายปี หรือว่าไตรมาสสี่ตอนนี้เนาะมีโอกาสที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปได้อีกนะครับทำ All Time High ที่บริเวณสัก แสนหก ถึง สองแสน เลยทีเดียว ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่า All Time High แบบนี้เนี่ย ก็ตลาดก็น่าจะเขียวๆ ฟินๆ กันไปเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะยิ้มแก้มปริ ยิ้มแก้มบานกันไปเลยนะครับ กำไรเน้นๆเนาะ ส่วนอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ คือตัวของ อาร์ เอส ไอ นั่นเอง อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในโซนบริเวณด้านบนละนะครับ ตอนนี้ผมมองว่าไอ้หลายๆเหรียญที่ขึ้นมาตอนนี้คริปโตหลายๆเหรียญที่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในท่าสูตรของเราท่าที่สอง ตอนนี้ราคา break high ขึ้นมาละ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเรียบร้อยจากเดิมที่เป็นอยู่ในช่วงพักตัวอยู่ มันพักตัวมาอยู่ถูกไหมครับ ตอนนี้เริ่มทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม ก็คือผ่านเงื่อนไขที่สองแล้วละ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาสูงละ เรารอความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าในระยะสั้น ในระยะถัดไปราคามีโอกาสจะย่อลงมาสักหนึ่งที ก็จะเข้าสู่เงื่อนไขที่สามของเรา ก็เป็นจังหวะรอเข้ารอช้อนของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวรอดูครับ ภาพระยะสั้นๆ จะมีการย่อตัวให้เราเก็บของไหมนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนสำหรับ อ่า ใครที่เทรดในภาพระยะสั้นนะครับ ก็แนวรับแนวต้านในวันนี้ Bitcoin ก็อยู่ที่บริเวณประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ สำหรับแนวรับ ส่วนแนวต้านก็เบรกขึ้นมาละเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีต้านใหม่อยู่ที่บริเวณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น โดยประมาณนั่นเองนะครับผม อ่ะ มาลองดูกันที่ฝั่งกราฟกันบ้างนะครับ ว่าฝั่งกราฟตอนนี้เนี่ยเรามองในลักษณะไหนประมาณไหนกันบ้างแล้วนะครับ ก็โดยรวมเนาะอย่างที่บอกไปว่าของ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เรามองค่อนข้างยาก มองค่อนข้างลำบาก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพักตัวลักษณะไหนนะครับ อันนี้เนาะ เดิมที่เรามองว่ามันเป็นเทรนขึ้นมา เทรนขึ้นมาเนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงพักตัวแน่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันพักตัวลักษณะไหน เมื่อวานเราลองตีกราฟคร่าวๆดูนะครับ ก็มีแผนนี้โผล่ขึ้นมา อ่ะ แผนนี้เป็นแผนเอาใจสาย S นะครับ เผื่อใครที่ยังมองลงอยู่ แผนนี้ก็ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ เมื่อวานตีไว้ อ่ะ ราคาขึ้นมาทำลักษณะเหมือน double top นะครับ แต่ปรากฏว่าปิดไปค่อนข้างดี ก็ทำแท่งเขียวทะลุขึ้นมา เพราะฉะนั้นมองลงเนี่ย ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ double top ตรงนี้แล้วนะครับ แผนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ก็มีอีกหนึ่งแผนที่เราแชร์ไว้เป็นแผนขาขึ้น อ่ะ เป็นการพักตัวในกรอบระยะด้านบนนะครับ ก็คือแผนนี้เนาะ แผนนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยซื้อสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับแผนนี้เพราะว่ามองว่าราคา บิตคอยน์ เนี่ยมันมีโอกาสจะพักตัวได้อีกหนึ่งขา ตอนนี้เนี่ยราคามันแค่ขึ้นมาเพื่อทดสอบแนวต้านด้านบน แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะพักตัวอีกหนึ่งขา ซึ่งผมมองว่ามันจะช้าไปสักหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราใกล้จะช่วงสิ้นปีละ เอาคอยหลาย ๆ ตัวก็ทำทรงมาค่อนข้างสวยแล้ว เราประเมินกันว่าช่วงสิ้นปีนี้ราคามีโอกาสจะไปต่อได้ ถ้าเกิดว่ามันพักตัวอีกสักหนึ่งขาเนี่ย ก็จะทำให้ตลาดมันเลื่อนออกไปจะช้าออกไป เพราะฉะนั้นแผนนี้ผมก็ไม่ซื้อเช่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยจะเหลือแผนไหนให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับฝั่งของ Bitcoin เราก็มองเป็นกรอบกว้างๆออกไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่างที่เราตีไปเมื่อตอนต้นเนาะ อ่ะเรามองว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้ออกข้างอยู่ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วน มีส่วนด้านล่างใช่ไหมครับ กับส่วนด้านบนอ่ะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยเล่นขึ้นมา วิ่งขึ้นมาเล่นอยู่ในกรอบโซนด้านบนละ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนบริเวณ All Time High เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ก็ได้เพื่อไปต่อ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ Bitcoin ตอนนี้ยังมองค่อนข้างลำบากไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแผนไหนนะครับ ส่วนตัวตอนนี้ก็เลยไปดูทางฝั่งของ Altcoin มากกว่านั่นเองนะครับ เรามีการ list เหรียญมาให้แล้วหนึ่ง list นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแปะไว้ให้ในกลุ่มเนาะ ใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เข้ามาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด อันนี้เราตั้งชื่อให้มันว่าเหรียญน่ารักน่าลุ้นนะครับ ชุดแรกก็ประกอบไปด้วยตัวเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆลองไปตามกันได้เนาะ เดี๋ยวไปแปะให้ในกลุ่มนะครับ ตัวหลักๆของเราเนี่ยตอนนี้มีเปิดมาสองตัวแล้ว นั่นก็คือตัวของฝั่ง Dogecoin กับฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาซูมให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในท่าสูตรของเราแล้วนะครับ เข้าท่าสูตรของเราแล้วพอสมควร อย่างที่เราเอา อาร์ เอส ไอ ให้ดูเมื่อกี้นะครับว่า อ่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ของฝั่ง Altcoin เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงพักตัวอยู่ใช่ไหมครับ อย่างที่เราเคยเล่าไป มันพักตัวอยู่แบบนี้เนาะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะพักตัวเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองซูมเข้ามาให้ดูนะครับ อ่ะ ลักษณะประมาณนี้ ตามขา C ชุดสุดท้ายมาอยู่ใช่ไหมครับ ขา C ตอนนี้เนี่ยก็วิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ มีความเป็นไปได้เลยว่าจะพักตัวจบแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวละ สัญญาณท่าสูตรของเรานั่นเองนะครับ มีอะไรบ้าง ก็นี่เลยนะครับ มี Divergence เกิดขึ้น อาร์ เอส ไอ ทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิม ส่วนราคายังคงทำ Low ใหม่ที่ต่ำกว่า Low เดิมอยู่ อ่า เริ่มเห็นสัญญาณการ Divergence มาละนะครับ สัญญาณที่หนึ่งมาละ สัญญาณที่สอง ราคามีการทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิมนะครับ เกิดสัญญาณ CHoCH เกิดขึ้นนะครับ นี่ ติ๊กสองไปนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาละ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังตามอยู่นะครับ ก็คือตามอันที่สาม อ่ะ สัญญาณที่สามของเรานั่นเองนะครับ ก็คือรอให้ราคามันย่อกลับตัวลงมา สมมุติถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นยอดนะครับ เป็น High ที่ราคากำลังจะไป เอาฟิโบมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้แนวรับ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด มา หรือว่าที่โซนๆแถวๆสักราคา ศูนย์จุดสองสาม โดยประมาณนะครับ อ่ะ สองสามห้า อ่ะ อ่ะ น่าจะแถวๆนี้นะครับ ก็ได้กรอบประมาณนี้มา นี่ เดี๋ยวรอราคาย่อมาก่อน เราอาจจะได้รับของเพิ่มกันอีกสักชุดใหญ่เลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะชุดใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าจบรอบนี้ไปขาขึ้นครั้งถัดไปเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะขึ้นไปได้ไกลนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เอาคอยหลายๆตัวเนี่ยทรงประมาณนี้นะครับ เอ็ก อาร์ พี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ที่เรามองว่าราคาเนี่ยมีการพักตัวมานะครับ พักตัวมาลักษณะนี้เนาะ สามเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าราคาน่าจะพักตัวเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังฟอร์มตัวอยู่ กำลังเซตตัวอยู่เพื่อขึ้นมาเป็นเทรนชุดขาขึ้นถัดไปนั่นเองนะครับ ลองซูมซูมมา ภาพระยะสั้นๆเนี่ยก็ลักษณะคล้ายเคียงกันนะครับ ก็คือเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น มี Divergence เกิดขึ้นนะครับ มีการทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างราคา มีการทำ High ใหม่ที่สูงกว่า High เดิมนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาทำ Low ใหม่ที่สูงขึ้นกว่า Low เดิม อ่ะ ก็มีความเป็นไปได้เนาะว่าเทรนชุดใหม่ เทรนขาขึ้นเนี่ยอาจจะกำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ ก็เอาคอยหลายๆตัวเนี่ยทรงประมาณนี้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก็เพื่อนๆก็ลองไปตามกันได้ มีทั้งหมูเด้ง มีทั้งซุยนะครับ มีทั้งเพนกู เอ แวค ลิงก์นะครับ เดี๋ยวไปแปะให้ในกลุ่มเนาะ ก็ลองมาตามกันได้เลยเช่นกันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆ อย่างเช่นของฝั่งทองคำนะครับ ฝั่งทองคำเนี่ยก็ยังคล้ายคลึงกับเหมือนเดิมครับ ก็คือราคายังคงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการปิดแท่งไปทำเป็นลักษณะเหมือนโดจินะครับ แล้วก็มี Divergence ด้วย อ่ะ สัญญาณกลับตัวก็มาให้เห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งไปไว้วางใจมัน เพราะว่าเทรนขาขึ้นของทองคำนี้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขึ้นไปได้ต่อถึงไหน เรามีวางแนวต้านไว้ให้หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ยังเบรกขึ้นไปได้อยู่ ก็เพราะฉะนั้นแนวทางการเล่นตอนนี้นะครับ ก็รอให้มันพักตัวให้เสร็จให้เรียบร้อย รอให้มันขึ้นไปให้เสร็จนะครับ รอให้มันหาจุดพักฐานพักตัวให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวค่อยรอรับของกัน ดูจะเป็นแนวทางที่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ สำหรับการเทรดทองในนาทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาทองตอนนี้มันมีโอกาสจะกลับตัว มีโอกาสจะลงได้นะครับ ก็เป้าหมายแรกเลย แนวรับแรกของเราอยู่ที่บริเวณสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณเนาะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแถวนี้ อาจจะได้หาจังหวะเก็บของเปิด L ตามขึ้นไปได้ นั่นเองนะครับ แผนการเทรดทองก็ประมาณนี้ในช่วงนี้เนาะ ส่วนแผนของ Silver ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เราเริ่มเห็นแท่งแดงมาบ้างละ เริ่มเห็นไส้ด้านบนของแท่งเขียวมาบ้างละ ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้ไหมที่ราคามีโอกาสจะกลับตัวในภาพระยะสั้นๆนะครับ ซึ่งแผนการเทรดก็ลักษณะเดียวกัน ให้รอมันย่อนะครับ แล้วหาแนวรับเพื่อรับของตามขึ้นไปน่าจะปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับแนวรับแรกที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะ ก็อยู่ที่บริเวณนี้ครับ นี่ โซนนี้ประมาณราคา สี่สิบสี่ โดยประมาณนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดสำหรับฝั่งของทองคำแล้วก็ silver นะครับ ตัวของอีกหนึ่งตัวที่เราก็ตามดูอยู่ทุกวันเนาะ นั่นคือตัวของดอลลาร์นั่นเอง ดอลลาร์ก็ อ่ะ เริ่มเห็นไส้สำหรับแท่งแดงดูมาบ้างแล้วนะครับ มีโอกาสไหมที่ราคาจะเริ่ม rebound เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ดอลลาร์ยังมีโอกาสแข็งค่าขึ้นในระยะยาวเนาะ ตามการวิเคราะห์แบบเทคนิคอลนั่นเองครับ ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับดอลลาร์ในนาทีนี้นะครับ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน วันนี้ไม่ได้มีไลฟ์นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติม อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยที่ลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเนาะ ส่วนใครที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดก็ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับ ที่ Vantage แล้วก็ Bitget ตอนนี้มีกิจกรรมด้วยนะครับ เข้ามาลองเช็คเข้ามาลองใช้กันได้นั่นเองนะ โอเค ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ